สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AutoScope อีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับรถ SUV ขนาดกระทัดรัด ที่น่าจับตามองที่สุด ในปีนี้นั่นก็คือ 2025 Hyundai Tucson ครับรุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมดีไซน์ ล้ำอนาคตเทคโนโลยีสุดล้ำ และสมรรถนะที่ปรับปรุงใหม่ทั้งหมดไม่ว่าคุณจะเป็นคนใช้รถในเมือง หรือกำลังมองหารถครอบครัวคันใหม่ ทูซอนรุ่นนี้ก็ตอบโจทย์ได้แบบครบถ้วนแน่นอน มาเริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกกันก่อนเลยครับทูซอน 2025 ยังคงเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครนั่นคือ Parametric Headlights ซึ่งเป็นไฟหน้าแบบเลดที่ซ่อนอยู่ภายในกระจังหน้าเมื่อปิดไฟจะดูกลมกลืน เป็นหนึ่งเดียว แต่พอเปิดใช้งานแล้วดูโดดเด่น และทันสมัยมากเส้นสายบนตัวรถมีความเฉียบคม และมีมิติทำให้ดูสปอร์ต และมีพลังล้อแม็กอัลลอยมีขนาดใหญ่ถึง 19 นิ้วในรุ่นท็อป และยังมีตัวถังสีใหม่ๆ เช่นสีเทาด้านหรือเขียวมรกตที่ดูหรูหราสุดๆ บอกเลยว่าเห็นครั้งแรกต้องเหลียวมองแน่นอน ถัดมาเป็นห้องโดยสารภายในซึ่งปีนี้ Hyundai ยกระดับความพรีเมียมไปอีกขั้น ด้วยดีไซน์แบบเรียบหรูคอนโซลกลางดูสะอาดตามา พร้อมหน้าจอคู่ขนาด 12 3 นิ้วทั้งหน้าจอมาตรวัดดิจิทัล และหน้าจออินโฟเทนเมนต์ มีระบบไฟ Ambient Lighting ที่เปลี่ยนสีได้เบาะหนังสังเคราะห์สัมผัสนุ่ม พร้อมหลังคาซันรูฟแบบพาโนรามาเพิ่มความโปร่งโล่งสบายสำหรับทั้งผู้ขับและผู้โดยสารเบาะหลังมีพื้นที่กว้างขึ้นกว่าเดิม และที่เก็บสัมภาระก็ยังคงเป็นจุดเด่น เหมาะสำหรับคนที่ชอบเดินทางหรือพาครอบครัวออกทริป ในด้านขุมพลังเครื่องยนต์ทูซอน 2025 มาพร้อมหลายตัวเลือก โดยเครื่องยนต์หลักจะเป็นเบนซิน 2.5 ลิตร 4 สูบ ให้กำลังประมาณ 187 แรงม้าจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด ที่ให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวล และยังมีรุ่นไฮบริด และ PLUG-in Hybrid สำหรับคนที่ต้องการความประหยัด และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยรุ่นไฮบริดให้กำลังรวมประมาณ 226 แรงม้า และ PLUG-in Hybrid จะอยู่ที่ 261 แรงม้า พร้อมระยะทางวิ่งด้วยไฟฟ้าอย่างเดียว ได้ประมาณ 50 กิโลเมตร เหมาะกับการใช้งานในเมืองมาก ฮ่าฮ่าเรื่องสมรรถนะการขับขี่ก็ไม่ธรรมดาครับ ระบบช่วงล่างถูกปรับจูนให้ขับนุ่มนวลแต่มั่นคงตัวรถเก็บเสียงได้ดีมาก แม้วิ่งด้วยความเร็วสูงมีระบบขับเคลื่อน4ล้อแบบ Track ให้เลือกในบางรุ่น และยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกหลายแบบเช่น Normal Eco Sport และ Smart คุณสามารถปรับให้เหมาะกับสภาพถนน หรือสไตล์การขับของคุณได้ตามต้องการ ด้านเทคโนโลยีและความปลอดภัย Hyundai จัดเต็มเหมือนเดิมระบบ Infotainment รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย บางรุ่นยังต้องเสียบสาย มีแท่นชาร์จไร้สายพอร์ต USB-C หลายจุด และระบบเสียงจาก Bose แบบพรีเมียมระบบความปลอดภัย ก็ครบถ้วน ทั้งระบบเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติระบบ ช่วยรักษาช่องทางระบบเตือนมุมอับสายตาระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแปรผันและกล้องมองรอบคันแบบ 360 องศารุ่นท็อป ยังมีระบบช่วยจอดรถอัตโนมัติจากรีโมทอีกด้วย มาถึงเรื่องราคากันบ้างครับ Hyundai Tucson 2025 คาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ 1,50,000 บาทสำหรับรุ่นเบสส่วนรุ่นไฮบริดหรือ Plug-in Hybrid จะอยู่ราวๆ 1,450,000 1,750,000 บาทแล้วแต่รุ่นย่อยและออปชั่น ซึ่งถ้ามองจากสิ่งที่คุณได้ทั้งดีไซน์ เทคโนโลยี และความปลอดภัยบอกเลยว่าคุ้มค่ามาก ฮ่าฮ่าสรุปแล้วครับ ถ้าคุณกำลังมองหา SUV ขนาดกลางที่ขับดีเทคโนโลยีแน่นความปลอดภัย จัดเต็มดีไซน์ ล้ำอนาคต และราคาสมเหตุสมผล Hyundai Tucson 2025 คือตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างมาก หากคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง AutoScope และคอมเมนต์ด้านล่างว่าคุณชอบฟีเจอร์ไหนของ Tucson รุ่นใหม่นี้มากที่สุด และอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในรีวิวถัดไปครับขอบคุณที่รับชมครับ